ใส่เกลือนะบัดนี้ ใส่หน่อยเดียวเกลือ โอ้ใส่ตลอดหน่อยเดียว เสร็จแล้วทิ้งวันเสร็จแล้วก็ทิ้ง กราบสวัสดีและสบายดีผมแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะ มื้อนี้ Bai.kpg ก็จะมาตำหมักแตงกินเนาะพี่น้อง
Okay.
ตำหมักแตงกับ
What? What the fuck?
บักค้อเนาะ นี่เนาะหมักแตงหน่วยหนึงเนาะ หมักแตง จักหมักแตงยังเนาะนี่มาตำ ที่เด็ดๆพี่น้องเนาะนี่ บักค้อเนาะนี่ นี่เนาะที่เด็ดๆเนาะ คอ นี่ บักค้อ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็สับ หมักแตงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราจะมาตำแล้วนี่แกะ บักค้อเนาะใส่มากับบักค้อเนาะทุกคน เหลืองๆคือขี้นี่ แมน <laughs> นี่เนาะแกะแกะแล้วก็มาตำนี่ พริกเนาะนี่ นัดไม่ได้ตำดอกมึงนัดนี่มึงนัดสุกกินเฉยๆใส่กระเทียม ไป มาทุกคนมาตำเนาะบัดนี้ นี่เนาะ เครื่องปรุง ตับ ไม่ได้ใส่ปลาแดกเลยได้นี่ สูตรแบบไม่ใส่ปลาแดก อืม <laughs> เสร็จแล้วทิ้ง ใส่แป้งนัวบาดนี่ผงชูรส ใส่ลายแสบลายใส่น้อยแสบน้อยเด้อพี่น้อง นี่เนาะ เนาะ วิธีใส่เนาะ อืม วิธีใส่ วิธีใส่เนาะเช็ดแล้วทิ้งอ่ะ ใส่เกลือนะบัดนี้ ใส่หน่อยเดียวเกลือ โอ้ใส่ตลอดหน่อยเดียว นี่เสร็จแล้วทิ้งอ่ะ นี่เนาะ อันนี้ใส่หลายๆเลยอันนี้มันจะแสบ เอ้ยเอ้ยเช็ดแล้วทิ้งนี่ มา แกะใส่หลายๆเลยพี่น้องนี่ ทิ้งคือกันนี่ก็ นี่ เฮ้อมาขอ ตำบักแตง ตำเลยบ่านี่ ตำก่อน เอ้ย นี่เนาะ โอเคเราทุกคนนี่ตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมา ชิมมึงก่อน แซ่บแซ่บเบ้อ แซ่บแซ่บแซ่บแล้วทิ้ง นี่เนาะทุกคนเสร็จแล้วก็ทิ้ง นี่กินแซ่บๆนี่กินกับใบมะยมนะทุกคนเนาะ มา อืม นี่นะ บ่เผ็ดปานใด แซ่บ
มาพี่ เด็กน้อยมันจะมากิน
มา นี่เอาไปลองเนาะนะ แซ่บแซ่บแซ่บ นะคำใหญ่ๆนะมา เลยบ้าง คำใหญ่เลย อืม ยอด โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปสองสามนาทีเนาะเหลือซ้ำนี้เนาะนี่ผู้กินเนาะนี่ตัวตัวการเนาะมาจัดการเลยมาแสบแสบกำลังแสบนี่เหลือแต่ในมะคอเนาะทุกคนเนาะอ่ะโอ้เยี่ยมนี่อ่ะไหนอันนี้เนี่ยไป
จ้ะ
อ่ะ
เห็นเทินกอง
อ่ะนะเนี่ย
หลับตา
เนี่ยทุกคนบรรยากาศเนาะอยู่ตรงไห่ตรงนาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะอ่าบรรยากาศตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณบ่ายสองแล้วเนาะทุกคนเนาะฝนก็จะตกเนาะ
สนามยาง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะทุกคนแล้วผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bai.kpg เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปที่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ Bai.kpg ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเนาะบ๊ายบาย